โอ้เรามาดูว่าปืนฉีดน้ำนี่จะเหมือนที่เขารีวิวว่าดีจริงหรือเปล่าก็เป็นปืนฉีดน้ำไฟฟ้าโอ้โหที่แบบโอ้ยสีสันสวยงามเลยครับแล้วก็โอ้โหปกติละอันนี้จะเป็นด้ามจับเล็กๆนะครับเป็นปืนสั้นนะโอ้โห เป็นไฟฟ้านะครับเติมน้ำเข้าไปแล้วก็ยิงโอ้โหนะมันน่าสนใจจริงเดี๋ยวนี้พี่หมีจะมาซื้อให้ดูแล้วก็มารีวิวดูว่าเป็นยังไงนะโอ้โห มันน่าจะ น่าสนุกเพราะว่ามันเป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็ชาร์จแบตได้แล้วก็ เติมน้ำยิงโอ้โหมี magazine ด้วยดูน่าสนใจมากครับเดี๋ยวนี้เราไปดูกันเลยโอ้ สุดยอดสุดยอดโอ้โหโอ้ และนี่ครับที่ของได้มาแล้วครับโอ้โหเป็นไงยิงถูกถูกใจมาทุกคนดูน่าเล่นไหมตรงนี้โอ้โหเป็นปืนฉีดน้ำที่พี่หมีแบบซื้อซองซื้อมานะครับก็ตอนแรกก็เจอเขาให้สายชาร์จมาครับคือจะมีสายชาร์จแล้วก็มี magazine สองอันบางรุ่นจะมีหัวกลมๆด้วยนะที่มันเติมสายน้ำได้เยอะนะแต่รุ่นนี้ก็คือมีสอง magazine นะถือว่าน่าสนใจมากๆนะในกล่องก็จะมีสายชาร์จที่ให้เรามาแล้วคือต้องเราต้องถอดจากในข้างในฐานจะเป็นก้อนหนึ่งแล้วก็เอามาเสียบชาร์จนะครับแล้วก็ magazine นี่ก็คือว่ากดเหมือนปืนจริงนะครับเพราะปืนจริงเนี่ยกดแล้วก็ไหลลงมาอันนี้ก็คือเด้งออกมาจริงๆเลยนะครับถือว่าโอ้น่าใช้น่าเล่นมากเลยครับแล้วก็ถือว่า ใส่น้ำแล้วเนี่ยก็ถือว่ายิงยิงได้แบบกำลังแบบสนุกสนุกขำๆนะไม่ได้ยิงแบบโอ้โหเอาไปเอาเป็นเอาตายนะยิงพอเปียกพองามๆนะแต่ใครใส่อะไรเย็นเข้าไปน่าจะสนุกนะครับแล้วก็มันมีสองแม็กเนี่ยเราก็เปลี่ยนได้เลยแต่น้ำมันจะหมดไวนิดนึงนะทุกคนแต่ว่าคือเล่นแบบในรถยิงจากในรถดูว่ายิงแบบในที่ทำงานอะไรก็จะโอเคนะครับหรือว่าให้เด็กเล่นมันก็ไม่แรงมากแต่แต่ให้ผู้ใหญ่เล่นแรงๆมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่หมีทิ้งไว้นะมันจะมียาวเลยครับพี่หมีทิ้งไว้เอาไปสิบกระบอกเลยครับมีทั้งแรงไม่แรงมีแบบเท่ไม่เท่มีแบบซานไฟมีแบบโอ้คือหน้าเหมือนจริงมั้งไม่เหมือนจริงมั้งโหเดี๋ยวพี่ลิงก์มาเลย เลือกมาให้สิบล้านเลยครับโหแต่ร้านนี้น่าเล่นสุดๆนะครับแต่ที่หมีคือที่เอาเล่นมารีวิวถือว่าเออก็พอเราพกพาไปไหนได้นะเดินเข้าในห้างสบายๆนะ ยอดครับ และแต่ที่เราทดลองเล่นแล้วครับถือว่าโอ้แรงมากทุกคนยิง โอ้ถือว่าแรงแบบพอใช้ได้เลยยิงเข้าตานี่อาจแสบตาได้นะทุกคนให้เด็กให้ลูกหลานเล่นกำลังดีไม่ได้อันตรายมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการจัดส่งแล้วนี่มันจะใกล้สงกรานต์แล้วนะครับเออที่พี่หมีเลือกมาเนี่ยจะมาจะเป็นร้านอ่าในประเทศต่างประเทศนะต่างประเทศนี่คงไม่ทันแล้วนะแล้วก็ดังในประเทศจะแพงหน่อยนะครับแต่ว่าเออมันจะส่งทันวันที่สิบสามแน่นอนนะครับทุกคนใครจะซื้อก็ซื้อช่วงนี้เลยครับช่วงนี้เขาจัดโปรโมชั่น Lazada นะครับแล้วก็ลดเยอะมากนะครับเขาไปกดลิงก์เลือกดูก่อนนะเอาที่มันร้านอยู่ในใจนะเพราะเพราะว่าที่พี่หมีซื้อมาเนี่ยมันนานมากทุกคนมันแบบรู้ติดอะไรมันนานมากจนแบบโอ้รอกันเหงื่อแห้งเลยนะครับถือว่า ร้านไหนที่นานไม่ต้องไปซื้อมันนะครับแต่พี่จะใครมีปัญหาว่าเออร้านนี้มันอยู่ยังไงมีอะไรก็ถามได้ตลอดนะถามในคอมเมนต์เลยพี่หมีจะมาตอบทุกคนโอเควันนี้พี่หมีก็มารีวิวให้ดูนะสุดยอดนะ ขอลาก่อนครับพี่หมีจะชุดแบกครับขอลาก่อนครับบ๊ายบาย